รู้ตัวว่าเป็นคนกลัวการจากลามาก โดยเฉพาะกับคนรักและครอบครัวมันวางใจตัวนี้ไม่ได้เลย คิดถึงก็รู้สึกกลัวมาก จิตใจมันหดหู่มาก และกลัวต้อง
ไม่มีใครไม่กลัว
จัด
เพราะความยึดความผูก แต่ถ้าเมื่อใดที่เรากลัว แล้วเราเห็นโทษ สุดท้ายวันหนึ่งยังไงมันก็ต้องจาก ไม่มีใครเหลืออยู่บนโลกนี้สักคนเดียว แต่ในก่อนที่มันจะจาก เราจะจากไปโดยที่ธรรมชาติบีบให้เราจาก หรือเราจะมาเรียนรู้ตัวนี้ก่อนที่มันจะจากจริงๆ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา มันถึงต้องประกอบด้วยความอดทนไง ประกอบด้วยบารมีที่เขาพูดนั่นแหละอินทรีย์ ก็คือกล้าทิ้งนี่แหละในภาษาหนู เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาอะไรนะ ถ้ามันยังทิ้งข้างนอกไม่ได้ เหมือนทานเนี่ยไล่ระดับทาน ถ้าเราทานวัตถุให้วัตถุไม่ได้ เราก็จะทานครอบครัว ทานอารมณ์ไม่ได้ แล้วสุดท้ายเราจะทานทิ้งชีวิตไม่ได้ ปริจาคาทิ้งในที่นี้คือไม่ทำตาม ไม่ทำตามใจ ฝืนใจตัวเองนี่แหละ มันมีอะไรขึ้นมารู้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  สร้างแค่เหตุ ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา ให้เป็นอันเดียวกัน นี่คืองานหลัก สุดท้ายแล้วยังไงมันก็ต้องทิ้ง